วันนี้เป็นเรื่องของนักฟุตบอลคนหนึ่งครับ ชีวิตน่าสนใจมากๆครับ ลองค่อยๆคิดตามไปทีละ step นะครับ เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ครับ เพียงแต่ว่าเลือกเดินทางผิดทำให้เขาต้องหลุดวงโคจรจากวงการลูกหนังเนี่ยไปถึง แปด ปีครับ ระยะเวลา แปด ปีนะครับ ลองคิดตามว่าคุณจะสามารถกลับมาอยู่ในวงการฟุตบอลได้อีกหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าโอ้โหแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยมันไม่มีใครรอใครแล้วครับ โลกเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ เช่นเดียวกับวงการฟุตบอลครับ แต่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ สามารถทำได้ แม้ถึงขั้นว่าจะต้องลงเล่นฟุตบอลโดยที่ไม่มีเงินค่าจ้าง แต่เขาก็ทำจนกระทั่งทุกวันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของหนองบัวพิชญครับผู้ชายคนนั้นชื่อว่าโบ๊ต-จิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ครับ ชีวิตแกร่งเหนือนิยามของเขา เขาทำมันได้อย่างไร และชีวิตของเขามันแกร่งเหนือนิยามขนาดไหน น่าสนใจมากๆครับ ติดตามไปพร้อมๆกันที่นี่นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กับช่องของเราครับ Main Stand Thailand ครับ ตอนนี้ทะลุยอดไป สี่แสน sub แล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมเริ่มที่จังหวัดชลบุรีครับ ต้องบอกว่าสมัยสักโหสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยชลบุรีถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เต็มไปด้วยชื่อเสียงของฟุตบอลครับ เคยเป็นแชมป์ไทยลีกในปี สองพันเจ็ด ปลุกกระแสของทีมบอลต่างจังหวัดได้อย่างดีเยี่ยม หลังจากนั้นก็ต่อยอดด้วยบรรดาโรงเรียนชื่อดังในเรื่องของฟุตบอล จิรพันธ์เป็นหนึ่งในนั้นครับที่พาตัวเองเข้าไปอยู่ โบ๊ทเล่าว่าตอนสมัยเด็กๆนะครับชีวิตวัยประถมก็เล่นฟุตบอลครับแล้วก็ได้รับการชื่นชมพอสมควรครับอยู่ป สี่ ก็ข้ามรุ่นไปเล่นกับป หก จนกระทั่งจบป หก นั่นแหละครับก็มีหลายๆคนมาแนะนำว่าเฮ้ยทำไมไม่ไม่ไปลองคัดตัวที่ชลบุรีล่ะโอ้โหจังหวัดนี่กำลังกำลังบูมเรื่องของฟุตบอลแล้วก็มีหลากหลายโรงเรียนครับที่เป็นทางเลือกได้ จิรพันธ์ก็เอาครับอ่ะฮิวสตาร์ทไปไปลองคัดตัวกับทีมดังๆอย่างโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาแล้วก็โรงเรียนกีฬาชลบุรีครับปรากฏว่าสอบตกครับไม่ผ่านคราวนี้เหลืออีกหนึ่งทางเลือกครับจิรพันธ์ไปอีกที่หนึ่งครับนั่นก็คือจุฬาภรณ์ชลบุรีครับหรือว่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจังหวัดชลบุรีนะครับตอนนั้นเนี่ยมีคนมาคัดเลือกเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วเอาเพียงแค่สองคนนะครับซึ่งปรากฏว่าสุดท้ายแล้วจิรพันธ์ก็ฝ่าฟันไปได้ครับจนกระทั่งได้โควต้าได้สำเร็จเข้าเรียนที่จุฬาภรณ์ดูแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราก็คงจะพอเคยได้ยินมาบ้างครับกับชีวิตวัยรุ่นของการเป็นนักเตะเนี่ยนะครับมันมีสิ่งเร้ายั่วยวนอุปสรรคในการที่จะฝ่าฟันในการที่จะก้าวข้ามไปเยอะมากรวมถึงเรื่องของอบายมุขต่างๆเต็มตัวเลยครับซึ่งจิรพันธ์ตกหลุมตรงนั้นแบบจนปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ครับเอาหมดเลยครับอะไรก็ตามแต่ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องแย่ๆนะครับติดเที่ยวติดเพื่อนเกเร เหล้ายาบุหรี่ครบหมดเลยครับโบ๊ทเล่าว่าตอนนั้นอายุสิบสี่ครับแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเกเรมากติดเพื่อนสุดๆแล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับที่ทางจุฬาภรณ์นั้นเลิกทำฟุตบอลพอดีครับเพื่อนคนอื่นก็อาจจะไปอยู่ที่โรงเรียนอื่นครับอัสสัมชัญศรีราชาบ้างไปชนราษฎร์อำรุงบ้างแต่ตัวของจิรพันธ์บอกไม่เอาแล้วครับกลับไปอยู่บ้านก็กลับไปเรียนที่โรงเรียนปกติธรรมดาครับแล้วตอนนั้นเนี่ยวงการฟุตบอลไทยลีกของเรามันก็ยังดูไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับมันเลยทำให้จิรพันธ์ไม่ได้ไม่ได้มีความท้าทายมากนะในการจะพาตัวเองไปอยู่ในในการเล่นไทยลีกอีกอย่างหนึ่งที่เขายอมรับก็คือติดเพื่อนมากครับอยากไปเล่นไปเที่ยวขณะที่คนอื่นเพื่อนคนอื่นอาจจะไปแข่งบอลกันจิรพันธ์ออกไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นรถล้มเข้าโรงพยาบาลเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นไอตัวแสบเลยครับซ่ามากท้าตีท้าต่อยไปทั่วเข้าโรงเรียนนี้เรียนไม่จบเทอมก็โดนไล่ออกเพราะเกเรสร้างเรื่องไว้เยอะพอย้ายไปเรียนเทคโนไม่ทันจบเทอมโดนไล่ออกอีกครับเขาพูดตามตรงเลยว่าไอ้เรื่องของการกลับมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยไม่เคยอยู่ในหัวเลยตอนนั้นคิดแค่กินเที่ยวอยู่กับเพื่อนเหล้ายาบุหรี่ใช้ชีวิตไปวันๆถึงตรงนี้เนี่ยนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่อาจจะรายล้อมด้วยขวดเหล้าขวดเบียร์ซองบุหรี่เรื่องเกเรท้าตีท้าต่อยแทบมองไม่เห็นเลยครับว่าจะกลับมาได้ยังไงเพียงแต่ว่าความรักฟุตบอลของเขาเนี่ยมันยังซ่อนเร้นอยู่ยังอยู่ในตัวเขานี่แหละบางช่วงบางเวลาสิ่งที่จะพอเยียวยาได้ก็คือการไปเล่นฟุตบอลเดินสายครับและด้วยพรสวรรค์ของเขาเนี่ยแหละครับมันก็ค่อยๆเริ่มฉายแววอีกครั้งหนึ่งซึ่งในวงการฟุตบอลเดินสายจิรพันธ์ก็ได้รับคำพูดคำชื่นชมมาเรื่อยๆครับเฮ้ยไอ้โบ๊ททำไมไม่ไปเล่นฟุตบอลอาชีพวะฝีเท้าระดับเองเนี่ยเล่นได้สบายอยู่แล้วส่วนครอบครัวก็พยายามผลักดันครับโดยเฉพาะคุณพ่อสิ่งที่คุณพ่อคิดคือไม่ได้คาดหวังว่าลูกจะต้องประสบความสำเร็จในการเป็นนักฟุตบอลแต่ทำยังไงก็ได้ครับให้ลูกห่างไกลจากอบายมุขสักทีเลิกเหล้าเลิกเบียร์เลิกบุหรี่สักทีวันหนึ่งจิรพันธ์ก็เลยตัดสินใจว่าว่าอ่ะเอาละลองดูสักตั้งเบื่อละเหล้ายาบุหรี่เนี่ยไม่เอาแล้วอยากจะหันหลังให้กับมันละเขาเริ่มด้วยการไปคัดตัวที่บ้านบึงครับสโมสรฟุตบอลบ้านบึงโบเล่าให้ฟังว่าตั้งใจมากครับอยากจะกลับมาเตะฟุตบอลครับไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วไม่อยากจะกลับไปทำตัวแย่ๆอยากจะเดินหน้าต่อต้องไปให้สุดไหนๆก็ออกจากวงจรชีวิตแย่ๆแล้วมาถึงตรงนี้แล้วต้องทำให้ได้ปรากฏว่าครั้งแรกที่ไปคัดตัวกับบ้านบึงไม่ผ่านครับเฟลไปอีกครับเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนที่พยายามจะกลับตัวกลับใจครับแต่สุดท้ายพอโอกาสมาดันทำไม่ได้ครับแต่โชคยังดีครับที่จิรพันธ์ยังยังขอลองต่อเอาขอลองอีกสักตั้งหนึ่งคราวนี้เขาก็ไปที่สโมสรสินธนากบินบุรี เอฟ ซี ครับซึ่งเป็นสโมสรระดับภูมิภาคและที่นี่แหละครับเปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้เด็กหนุ่มคนนี้ครับเข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพอีกครั้งเพียงแต่ว่ามันต้องแลกมากับการเล่นฟรีครับไม่มีค่าจ้างให้ซึ่งจิรพันธ์ก็บอกไม่เป็นไรครับขอแค่ได้กลับมาครับโบ๊ทบอกว่าตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยครับจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองก็ยอมคิดแค่ว่าได้โอกาสตรงนี้มาได้แล้วสิ่งที่มันต้องทำก็คือต้องพัฒนาตัวเองครับต้องสร้างมูลค่าตัวเองให้ได้ตั้งใจฝึกซ้อมและทำให้ตัวเองนั้นเก่งขึ้นระยะเวลาห่างกันแปดปีครับจากวันที่เขาหลุดวงโคจรของโลกลูกหนังครับตอนอายุสิบสี่เป็นวัยรุ่นใจแตกหายไปแปดปีครับเขากลับมาเล่นให้กับสินธนากบินบุรีเนี่ยตอนอายุยี่สิบสองครับแน่นอนครับมันไม่มีใครจำเขาได้แล้วครับห่างหายไปแปดปี ทุกอย่างเหมือนต้องเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับโบ๊ทบอกว่าซ้อมเท่านั้นครับซ้อมหนักเข้าไว้ซ้อมซ้อมซ้อมต้องเอาชนะใจโค้ชให้ได้ต้องเอาชนะใจเพื่อนร่วมทีมให้ได้ต้องได้โอกาสลงเล่นให้ได้ทำให้มันเต็มที่ครับซึ่งฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องของวัดผลที่ผลงานจริงๆครับต่อให้ไม่มีใครรู้จักเขาแต่ผลงานก็ค่อยๆยกระดับตัวเองขึ้นมาครับจนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเกมที่เขาลงสนามพบกับ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ดซึ่งมีโค้ชนักปั้นคนหนึ่งครับธงชัยสุโกกีคุมทีมอยู่จิรพันธ์เล่าให้ฟังว่าเกมนั้นเนี่ยเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับแล้วผมก็สร้างผลงานปั่นป่วนทีมศุลกากรแบบเต็มสูบครับเล่นงานทั้งเกมทั้งที่ศุลกากรเนี่ยเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ครับส่วนทีมของเขาเนี่ยอยู่ท้ายตารางเลยจบเกมครับโบ๊ทเล่าให้ฟังว่าพี่ธงก็เดินมาขอเบอร์ติดต่อพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเอาผมไปอยู่ด้วยแล้วแกก็โทรมาจริงๆครับชวนให้จิรพันธ์นั้นไปเล่นอยู่กับทีมของเขาโบ๊ทบอกดีใจมากครับทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยเล่นฟุตบอลแล้วได้ตังค์เลยไม่เคยเล่นฟุตบอลแล้วมีเงินเดือนเลยครับนี่คือครั้งแรกครับไปเล่นกับศุลกากรดีใจมากๆแต่ก็เป็นอีกครั้งครับที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่เพราะเขาก็มาในฐานะที่เป็นนักเตะโนเนมครับไม่มีใครรู้จักบวกกับการที่เล่นตำแหน่งกองหน้าด้วยครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมาเบียดเป็นตัวจริงทันทีเพราะตัวเลือกคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติเนี่ยก็มีภาษีดีกว่าพูดกันตรงๆแต่ความคิดเดิมก็กลับมาครับนั่นคือผลงานคือตัววัดสำคัญในโลกของฟุตบอลครับสิ่งที่จิรพันธ์ทำได้ก็คือพยายามให้มากขึ้นครับทำงานให้มันหนักขึ้นซ้อมให้มันหนักขึ้นเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ได้แล้วก็เพื่อได้รับโอกาสและมันก็เริ่มค่อยๆเห็นผลครับโดยเฉพาะในช่วง pre-season จิรพันธ์เอาชนะใจโค้ชธงได้สำเร็จครับเตรียมตัวเลยครับว่าเปิดซีซั่นเอาล่ะจะได้เป็นตัวจริงแน่ๆทุกอย่างกำลังมาอยู่ในเส้นทางที่สวยงามเลยครับเพียงแต่ว่าเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายครับในช่วง pre-season เนี่ยนะครับโชคร้ายอีกแล้วครับเขาโดนปะทะด้วยการเสียบหนักมากครับเสียบหนักจนขาหักพักยาวทั้งฤดูกาลอะไรมันจะท้าทายชีวิตขนาดนั้นไม่ต้องสืบเลยครับว่าเครียดขนาดไหน มันเครียดถึงขั้นแบบไม่รู้จะคุยอะไรกับใครครับบางคนก็บอกว่าจบแล้วครับกลับมาไม่ได้แล้วแต่คนที่ยังเชื่อมั่นในตัวของจิรพันธ์ก็คือโค้ชธงนี่แหละครับจิรพันธ์เล่าให้ฟังว่าโค้ชธงเนี่ยเข้ามาบอกกับเขาเสมอคุยกับเขาเสมอว่าไอ้โบ๊ทรักษาตัวเองให้หายไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่ว่ากูจะไปอยู่ที่ไหนกูจะเอามึงไปเล่นด้วยจิรพันธ์บอกโอ้โหคำพูดนี้คือแบบ ยังจำมาถึงทุกวันนี้เลยครับคราวนี้มันเลยต้องสู้ครับต้องสู้กับตัวเองต้องสู้กับความกลัวต้องสู้กับความพยายามซึ่งต้องมีระเบียบวินัยแบบขั้นสุดครับทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ครับฟื้นฟูร่างกายออกกำลังกายกินอาหารเสริมทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อทำให้ได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งโบ๊ทย้ำว่าตอนนั้นเนี่ยแม้ว่ามันจะห่อเหี่ยวครับแม้ว่ามันจะท้อบ้างเป็นบางอารมณ์แต่สุดท้ายแล้วลึกๆใจมันก็อยากเล่นบอลครับช่วงที่เรียกความฟิตเนี่ยทรมานมากมันเจ็บปวดเหลือเกินครับเอาแค่แปะบอลเบาๆยังยังเจ็บเลยแต่มันก็ต้องอดทนครับต้องฝ่าฟันมาให้ได้ต้องสู้ต้องเตะต้องซ้อมตั้งใจให้ได้เพื่อกลับมาหลังจากผ่านไปหนึ่งปีครับจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ก็สามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งและเขาก็กลายเป็นกองหน้าคนสำคัญครับที่พาทีมศุลกากรหรือว่าในชื่อปัจจุบันก็คือคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกสามโซนล่างเลื่อนชั้นได้สำเร็จเรียกได้ว่าเอาชนะทุกความท้าทายเลยครับจากพลังแกร่งเหนือนิยามเนี่ยนะครับปีถัดมาเขาก็ยังอยู่กับทีมเดิมครับช่วยศุลกากรอีกหนึ่งปีก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ จะได้รับโอกาสมาร่วมงานกับโค้ชธงชัยสุโกกีอีกครั้งกับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นไปตามคำมั่นสัญญาที่โค้ชธงเคยบอกไว้ครับเพียงแต่ว่ามันก็เหมือนเริ่มนับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับเป็นความท้าทายมหาศาลเลยเพราะพอจิรพันธ์เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีคำพูดที่อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่โดยเฉพาะคำว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันเด็กเส้นเด็กเส้นของโค้ชซึ่งโบ๊ทบอกว่าเอาเข้าจริงมันก็ตลกดีครับเพราะก่อนที่จะมาอยู่นครปฐมเนี่ยนะฮะแม้ว่าจะเคยร่วมงานกับโค้ชธงมาก่อนแต่เขาก็ไม่เคยลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการให้กับโค้ชธงเลยนะแต่หลายคนก็คิดแบบนั้นครับแล้วช่วงต้นฤดูกาลที่ผมเป็นตัวหลักและผลงานมันไม่ดีครับทีมไม่ชนะแฟนบอลก็มาวิพากษ์วิจารณ์มารุมด่าละอ่ะพูดกันง่ายๆซึ่งเขาก็เครียดครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งจิรพันธ์ก็คิดนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้ครับมันจะให้คนอื่นมาด่าโค้ชธงเนี่ยไม่ได้ครับเพราะนี่คือหนึ่งในผู้มีพระคุณครับประมาณว่าเฮ้ยจะมาดูถูกโค้ชธงว่าเฮ้ยเอาเด็กเส้นของตัวเองมาเล่นอะไรประมาณนั้นจิรพันธ์เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องพิสูจน์ตัวเองครับอย่างน้อยเนี่ยจะให้ใครมาว่าพี่ธงเนี่ยไม่ได้เพราะพี่เขาก็ช่วยผมมาเยอะมากถึงเวลาที่ผมจะต้องช่วยปกป้องพี่เขาบ้างหลังจากนั้นก็ต้องใส่ความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปอีกครับยิ่งซ้อมหนักกว่าเดิมอีกเขาเล่าต่อยาวเลยครับว่าถึงขั้นว่าต้องไปนั่งดูกองหน้าต่างชาติครับว่าเล่นยังไงวิธีการเป็นแบบไหนยิงแบบไหนประกอบกับโค้ชธงเนี่ยนะครับแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยลองไปดูวิธีการเล่นของโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าของลิเวอร์พูลครับให้เล่นแบบนี้ครับวิ่งไล่บอล pressing ในแดนบนแล้วก็ถึงจังหวะการเชื่อมเกมก็ลงมาล้วงบอลแล้วก็ตั้งเกมบุกให้กับเพื่อนแล้วก็ค่อยๆวิ่งเติมขึ้นไปจบสกอร์ตรงนี้แหละครับที่จิรพันธ์บอกว่าพัฒนาขึ้นเยอะครับช่วยได้เยอะเลยไม่ใช่แค่ตัวเขาครับแต่รวมถึงทั้งทีมด้วยแล้วเขาก็ทำตามอย่างที่โค้ชธงบอกนั่นแหละครับแล้วมันก็เล่นได้แบบนั้นจริงๆครับชั่วพริบตาเดียวครับจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์กลายเป็นกองหน้าที่ร้อนแรงไม่มีใครตามทันครับผลงานในศึกฟุตบอลไทยลีกสองกับนครปฐมยูไนเต็ดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับเขายิงไปถึง สิบสอง ประตูกลายเป็นนักเตะไทยที่ทำประตูได้มากที่สุดในฤดูกาลนั้นแต่น่าเสียดายครับที่เขาไม่สามารถพานครปฐมนั้นเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้เพราะว่าไปพลาดท่าแพ้โดนจุดโทษในเกมนัดชิงชนะเลิศเพลย์ออฟครับกระนั้นด้วยผลงานที่มันร้อนแรงนะครับก็ไปเข้าตาของหนองบัวพิชญะซึ่งก็เป็นคู่แข่งที่ชิงโควต้าเลื่อนชั้นนั่นแหละครับซึ่งสุดท้ายแล้วหนองบัวนั้นคว้าแชมป์ได้แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ไทยลีกแล้วก็มอบโอกาสให้กับจิรพันธ์ครับในการเล่นลีกสูงสุดครั้งแรกในชีวิตโบ๊ทบอกโอ้โห ไม่ขออะไรอีกแล้วครับไม่ต้องเป็นตัวจริงก็ได้ ขอแค่มีส่วนร่วมเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนามก็โอเคแล้วครับกับการเล่นอยู่ไทยลีกพอถึงวันซ้อมครั้งแรกครับโค้ชวังครับธวัชชัยดำรงอ่องสกุลโค้ชของหนองบัวพิชญะจับเขาไปเล่นวิงแบ็กซึ่งไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะทั้งชีวิตแต่จิรพันธ์ก็ลุยครับวิ่งขึ้นลงขึ้นลงเติมสุดลงสุดสุดท้ายจบเกมครับโค้ชวังก็ชมบอกว่าเฮ้ยตั้งใจดีเว้ยตั้งใจทำในในสิ่งที่เขาอยากจะได้จิรพันธ์บอกให้ทำอะไรเนี่ยทำได้หมดเพราะเขาเริ่มต้นมาจากศูนย์ครับหรือเอาเข้าจริงมันอาจจะติดลบด้วยซ้ำไปสิ่งที่ผมต้องทำก็คือพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกอย่างครับทุกสิ่งที่โค้ชหรือว่าเพื่อนร่วมทีมแนะนำเนี่ยนะฮะผมจะรับฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงตัวเองเสมอผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งเลยครับจะเล่นแบบไหนก็ได้ที่อยากเล่นไม่เคยทำแบบนั้นครับผมอยากจะเป็นคนที่เรียนรู้และพร้อมรับฟังคนอื่นณปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นว่าการันตีตัวจริงทุกแมตช์นะครับแต่จิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ก็เป็นนักเตะที่หนองบัวพิชญะจะขาดไม่ได้ครับอย่างน้อยต้องอยู่ในทีมชุดแรกครับไม่ว่าจะเล่นตัวจริงหรือตัวสำรองเขาก็เป็น หนึ่งในอาวุธอันตรายที่พร้อมจะลงโทษคู่แข่งอยู่เสมอครับเขาย้ำอีกครั้งครับว่าต่อให้เป็นตัวสำรองก็ไม่เคยท้อถอยเพราะมันผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วครับบางคนอาจจะแบบโอ้เสียใจโกรธไม่ตั้งใจซ้อมไม่เอาแล้วเป็นตัวสำรองไม่เอานะครับแต่โบ๊ทบอกผมเต็มที่เหมือนเดิมครับเพราะต่อให้ไม่ได้เป็นตัวจริงครับแต่ถ้าคุณยังทำงานหนักต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสักวันนึงครับโอกาสมันก็จะมาถึงเขาย้ำอีกครั้งว่าจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดยอมแพ้ไม่เอาเลิกเล่นไม่ตั้งใจซ้อมอะไรเงี้ยเพราะเขาเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับแล้วเขาก็รู้ว่ามันไม่ดีฮะมันไม่ work สุดท้ายแล้วเมื่อคุณกลับมาได้ สิ่งที่มันต้องทำก็คือต้องเดินไปข้างหน้าครับนี่คือตัวอย่างครับเส้นทางชีวิตของจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ไม่ได้ง่ายครับหรือถ้าพูดตรงๆก็คือโคตรยากครับขวากหนามอุปสรรคเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าพลังแกร่งเหนือนิยามเนี่ยแหละครับที่พาเขาก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาและความท้าทายต่างๆได้ก็คงเหมือนกับ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ แหละครับที่สนับสนุนให้ทุกคนนั้นมีพลังแกร่งเหนือนิยามเพราะทุกความฝันของทุกคน สามารถเป็นจริงได้ครับขอแค่เดินลุยไปข้างหน้าครับต่อสู้กับความท้าทายและไอ้พลังแกร่งในตัวคุณนั่นแหละครับมันจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ อย่างที่โบ๊ต-จิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ทำให้ดูในวันนี้ครับผมคิดว่านักเตะคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งคนครับที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้ให้กับเด็กๆให้กับน้องๆได้สู้แบบสู้ยิบตาจริงๆครับยอมรับคารวะจากหัวใจเลยครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแฟนๆหนองบัวอ่ะเข้ามาให้กำลังใจกับน้องโบ๊ทหน่อยละกันนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยครับ Main Stand Thailand นะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ยังมีช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ